ผลงานครึ่งหลังใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าในครึ่งหลังทั้งปีเนี่ยเรามองต้องบอกว่าเราดูทั้งปีเลยละกันนะคะเพราะทั้งปีเนี่ยเรามองว่า SAPPE เองเนี่ยเราจะปิดตามเป้านะคะที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเติบโตนะคะของปีนี้นะคะก็คิดว่า ในการเติบโตอันนี้เนี่ยเราก็ยังมั่นใจนะคะว่าเราจะถึงเป้านั้นได้ค่ะ อ้อคิดว่ามันมีหลาย ๆ ปัจจัยรวมกันนะคะอันแรกเลยเนี่ยคือ ในในส่วนของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นด้วยนะคะอันที่สองเนี่ยเรามีการบริหารจัดการได้ดีขึ้นในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ cost of goods sold นะคะหรือว่าการบริหารจัดการในเรื่องของ cost saving ต่าง ๆ นะคะทำให้ผลประกอบการโดยรวมของเราเองเนี่ยก็ดูดีขึ้นนะคะในแง่ของ net profit margin ค่ะ เป้าหมายของหมื่นล้านเองเนี่ยเรายังปักเป้าอยู่ที่ สองพันยี่สิบหก อยู่นะคะยังไงเนี่ยณวันนี้เนี่ยเรายังยัง stand firm ว่าเราเราจะไป หนึ่งหมื่น ล้านในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะก็ยังไม่ปรับเป้าค่ะ ต้องต้องเรียนว่าในเรื่องของพันธมิตรเนี่ย SAPPE เองเนี่ยเรา เราเราเราโปรโมทนะคะในเรื่องของการที่จะมีคู่ค้าหรือพันธมิตรที่จะร่วมทำงานด้วยอยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เราที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเรามีทำ เจ วี กับทางดานอนนะคะที่เป็น SAPPE ดานอน SAPPE นะคะที่ออกสินค้าวิตามิน water ที่แบรนด์บลูนะคะอีกอันนึงที่เราทำเนี่ยก็คือเราทำกับ Workpoint นะคะจัดตั้งบริษัทที่ชื่อ Wolf ขึ้นมาที่จะออกสินค้าร่วมกันเช่นกันก็คือลูกอมภูเพนสีและตอนนี้ที่จะออกมาเนี่ยก็คือกาแฟ ทรี in วัน เป็นกาแฟทอรีนนะคะค่ะก็ก็ในเรื่องของพันธมิตรเนี่ยต้องบอกว่า SAPPE เองเนี่ยเราเชื่อว่าการหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยจะได้มากกว่าสองนะคะมันจะได้เป็นสาม สี่ ห้าอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกันในเรื่องของการจัดตั้งบริษัทใหม่หรือในการในร่วมมือกันในเรื่องของการที่จะทำ co-branding นะคะก็ก็จะมีหลาย ๆ อันที่เราทำออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ ผู้บริโภคอยู่สม่ำเสมอแล้วก็ excite ตลาดอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ ต้องบอกว่า SAPPE เองเนี่ยเราเป็นองค์กรของ Young Generation นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความเราเรามีความแข็งแกร่งในเรื่องของการปรับตัวนะคะเข้ากับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะนั่นนั่นเป็นหนึ่งใน strength ที่เรามีและอีกอันนึงเนี่ยที่เรามีแล้วก็ดูโดดเด่นเนี่ยก็คือเรื่องของนวัตกรรมอีกอันอันที่สามเนี่ยที่ที่สำคัญมากๆเนี่ยเรามี network ในตลาดต่างประเทศเนี่ยเยอะมากนะคะจะจะถ้าถ้าถ้าจะดูเนี่ยใน portfolio เราเนี่ยเรามีการกระจายสินค้าของเราเนี่ยไปกว่าหนึ่งล้าน พี โอ เอส นะคะทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย network และพันธมิตรที่เรามีในในทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอันนี้ก็จะเป็นจุดแข็งอันนึงของ SAPPE นะคะที่แตกต่างค่ะ ก็ต้องบอกว่า SAPPE เองเนี่ยเราก็เป็นบริษัทที่มีความตั้งใจนะคะที่จะสร้างแบรนด์ไทยให้ไปเป็นหนึ่งในแบรนด์ระดับโลกให้ได้นะคะเราก็พยายามทุกๆวันนะคะเพื่อที่ที่จะ offer สินค้าของเราเนี่ยในแบรนด์โมกุโมกุเนี่ยให้ให้กระจายไปในทั่วทุกมุมโลกให้ได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ต้องบอกว่าถ้าให้ความนิยามของสำหรับ SAPPE นะคะก็คือ Creative Dynamic Fun ค่ะเรามีความ fun ในองค์กรของเราในทุกๆวันค่ะ